จะเอาแบบแบบกระชับที่สุดนะคะ คืออันนี้ที่เข้ามาอย่างที่คอนเทนต์มุมบอกว่าในวันนี้สวัสดีค่ะพี่โอคนสวยนะคะ สวัสดีค่ะพี่ไพรัตน์นะคะ ทำไมเหงื่อออก ค่อนข้างจะร้อนใส่เสื้อแล้วแบบ เสื้อมันก็ น่าจะร้อนอยู่นะคะ นะคะ เดี๋ยวนะคะ มีคนทักมาเดี๋ยวแป๊บนึง ให้ไลฟ์เสร็จก่อนนะคะ ค่ะอย่างที่คอนเทนต์ผมได้บอกไปนะคะว่าในวันนี้เรา วิกฤตสถานการณ์วิกฤตนะคะ วันนี้มาสวยขอบคุณมากค่ะพี่โอคนสวย <laughs> วันนี้มาสวยมีสามีอยู่บ้านนะคะ วันนี้ก็เลยได้แต่งตัวนะคะ ปกติสามีไม่อยู่นะคะ วันนี้เขาได้หยุดงานนะคะ ก็เลยได้ถือโอกาสมาไลฟ์คิดถึงพี่ๆน้องๆของเรานะคะ เพื่อนๆใน Facebook ของเรา ในวันนี้ผมอยากจะเอาโอกาสนะคะ สิ่งดีๆมาแนะนำนะคะ คือเรากักตัวอยู่บ้านในยุคสถานการณ์วิกฤตแบบนี้นะคะ หลายๆท่านอาจจะ ได้ออกจากงานประจำมา มาอยู่ที่บ้านเกิดเมืองนอนเรานะคะ สวัสดีค่ะ พี่ทนายนะคะ พี่ติ่งนะคะ พี่ติ่งสุดหล่อของเรานะคะ <laughs> เอฟ ซี นะคะ ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ถือโอกาสนะคะ อยากส่งต่อโอกาสดีๆนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมเลื่อนตัวนี้ออก เราขาดรายได้วิกฤตโควิดเนี่ยค่ะ มันทำให้เราขาดรายได้ ในสิ่งที่เราควรจะได้รับคืองานประจำที่เราทำอยู่นะคะ เราขาดรายได้ลงไปแล้วนะคะ ขนาดเราทำงานประจำอยู่รายได้เรายังไม่พอเลยใช่ไหม นะคะ ผม ผมรู้สึกว่ารายได้เราไม่พอนะคะ เพราะว่าวันนี้เรา รับเราเลือกที่จะรับรายได้ทางเดียวนะคะ มันไม่เพียงพอ ซึ่งผมแต่ละคนนะคะที่ ในตอนนี้นะคะ หารายได้ที่จะเข้ามาเสริมช่องทางรายได้อีกหนึ่งช่องทางนะคะ ก็คือเนี่ยก็คือทำอินดีมโปรเจกต์ปลดหนี้สำหรับคนที่มีหนี้นะคะ หรือว่าใครที่ไม่มีหนี้อยากมีเงินเก็บก็สามารถเข้ามาทำได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นงานออนไลน์ที่ทำได้ง่ายๆที่บ้านเรานะคะ ทำงานกับคุณก้องของรายการอายุน้อยล้านนะคะ ในสิ่งที่ผมโพสต์ไป สิ่งที่พี่ๆทุกท่านคนที่ทำอินดีมหรือว่าใครก็แล้วแต่นะคะ ที่เป็นคนที่ยังไม่รู้จัก อินดีมโปรเจกต์ปลดหนี้เลยที่เข้ามาดูไลฟ์ไลฟ์นี้นะคะ อาจจะเห็นบุ๋มและเพื่อนๆนะคะ อาจจะผ่านตาอยู่คนที่โพสต์ Facebook นะคะ ที่เกี่ยวกับโปรเจกต์ปลดหนี้นี้นะคะ หรือว่า ก็คือเห็นผ่านตาอยู่แต่ละแต่ว่าเรายังไม่ได้ใส่ใจอะไรมากนักนะคะทำให้เราพลาดที่จะได้รับโอกาสโอกาสดีๆแบบนี้นะคะที่มันจะมาสามารถสร้างรายได้ให้เรานะคะหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านได้นะคะต่อเดือนเลยนะคะเนี่ยคือพูดจริงๆนะคะเราไม่ได้มโนหรือว่าอะไร motivate ขึ้นมาเองนะคะแล้วอันเนี้ยคนที่สำเร็จในอินดีมก็มีเยอะแยะมากมายนะคะพี่ติ่งบอกว่ามารับพลังสุดยอดค่ะขอบพระคุณมากค่ะพี่ติ่งนะคะเป็นแต่ละท่านนะคะคือสุดยอดมากๆที่ได้เปิดโอกาสให้ตัวเองเข้ามารับรายได้ในอินดีมนะคะ เนี่ยคือสิ่งที่ผมกำลังจะบอกนะคะว่าในวันนี้ ทุกคนมีความกลัวอยู่แล้วนะคะกลัวคือกลัวอะไรอ่าอาจจะเห็นบุ๋มโพสหรือว่าทุกคนออกมาไลฟ์อย่างเงี้ยเราแค่มองผ่านไปนะคะบุ๋มลืมแชร์นะคะแป๊บนึงนะ ขออนุญาตแชร์ไลฟ์ตัวเองนะคะ อยู่ตรงไหน <laughs> แป๊บนึงนะ ใครที่ยังไม่แชร์นะคะแชร์ให้ผมด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะคะ อ้าวทำไมผมหาตรงแชร์ไม่เจอ แย่แล้ว นะคะ มันแชร์ตรงไหนมันมีแต่แชร์ว่าเพื่อน ผมตั้งลายนอนทีนี้เอาแนวนอนหาที่แชร์ไม่เจอแชร์ให้ผมรบกวนแชร์ให้ผมด้วยนะคะ เหงื่อมาเลยนะคะเนี่ย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ปุ้ยสวัสดีนะคะพี่ขวัญใจนะคะหลายๆท่าน นะคะผมอาจจะได้ส่งต่อโอกาสนี้แล้วแต่แค่เรายังยังไม่เปิดใจที่จะศึกษานะคะวันนี้ให้เรากลับมาทบทวนพิจารณาตัวเองว่าวันนี้ สิ่งที่เราทำอยู่นะคะมันสามารถตอบโจทย์เราได้ไหมนะคะงานประจำที่เราทำอยู่ทุกวันนะคะมันตอบโจทย์เราได้ไหมคำว่าตอบโจทย์คืออะไรคือ รายได้นะคะที่งานประจำที่เราได้รับนะคะมันสามารถทำให้ชีวิตครอบครัวเราวันนี้มีความสุขสบาย ไหมคะสามารถที่จะเอาไปปลดหนี้ได้เพียงพอไหมนะคะบางท่านอาจจะไม่มีหนี้นะคะก็ไม่เป็นไรนะคะวันนี้เราเปิดช่องทางการรับรายได้ให้กับเราอีกช่องทางนะคะ นะคะบางท่านอาจจะ มีหลายๆคนบอกว่าถามผมว่าต้องลงทุนไหมนะคะ ถามว่าไม่ลงไม่สิ่งที่ทุกท่านถามมานะคะบางท่านจะถามมามันต้องใช้เงินลงทุนไหมนะคะ ผมอยากจะบอกตรงๆเลยนะคะสวัสดีค่ะพี่ปุ้ยนะคะขอบคุณมากค่ะแชร์ให้แล้วโอเคค่ะนะคะผมอยากจะถามตรงๆว่าในวันนี้ อ่าเราทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ เราได้ลงทุนทุกอย่างเลยนะคะ ลงทุนอะไรนะคะ ในการลงทุนของเรามีอยู่สามประเภทนะคะประเภทที่หนึ่งก็คือลงทุนลงทุนด้วยเงินนะคะ ลงทุนด้วยเงินมีใครไม่ได้แบบจะแบบเปิดร้านขายอาหารจะเปิดแฟรนไชส์ของตัวเองร้านส้มตำนะคะเปิดธุรกิจอะไรของตัวเองก็แล้วแต่นะคะถ้าเราไม่มีเงินเราจะสามารถทำได้ไหมคะ นะคะเราจะ ไม่มีเงินอะไรก็แล้วแต่วันนี้เราจะไปกู้ไปยืมไปหามาจากไหนนะคะ วันนี้มันก็ต้องใช้เงินใช่ไหมคะในการที่จะเข้ามาสร้างรายได้ตรงนี้จะมารับรายได้หลักหมื่นหลักแสนหลักล้านวันนี้อยากมาปลดหนี้แต่ว่าเราจะไม่ใช้เงินสักบาทในการลงทุนนะคะมันเป็นไปได้ไหมคะ เป็นไปได้ไหมคะ <laughs> นะคะผมผมก็แบบยังไงล่ะถามว่าต้องลงทุนไหมเนี่ยคือแบบเราต้องคิดแล้วแหละในวันนี้พี่เดินออกไปทำงานวันนี้อ่ะหลังที่สองก็คือถ้าไม่อยากลงทุนวันนี้ อ่ะอย่างที่สองประเภทที่สองก็คือลงทุนอะไรคะลงทุนกับ แรงตัวเองนะคะลงทุนกับตัวเองนะคะก็คือแรงงานตัวเองนี่แหละค่ะนะคะ อ่า ถามว่าวันนี้อ่าประเภทที่หนึ่งก็คือลงทุนวันนี้เราจบมาเราเรียนจบเราอยากไปเป็นกรุ๊ปเราอยากไปเป็นครูเป็นหมอเป็นพยาบาลไปเป็นข้าราชการเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะวันนี้เราต้องผ่านการ เรียนมาก่อนอ่าเป็นพยาบาลเรียนกี่ปีคะสี่ปีเป็นหมอหกปี ห้าปีหกปีนะคะเป็น เป็นอะไรล่ะจบต้องเรียนจบป.ตรีที่จะมาสอบอะไรอบต.หรือว่าข้าราชการอะไรก็แล้วแต่ที่จะมารับรายได้เนี่ยค่ะต่อเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทใช่ไหมคะอ่าบางท่านอาจจะไม่ได้เลยด้วยซ้ำที่บอกว่าป.ตรีเนี่ยรับรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะอาจจะไม่ถึงด้วยซ้ำนะคะวันนี้เรายังลงทุนที่จะไปเรียนนะตั้งสี่ปีห้าปีหกปีเพื่อที่จะมารับรายได้เพียงหลักหมื่นต่อเดือนนะคะ นั่นก็ถือว่าลงทุนแล้วใช่ไหมคะน่ะเห็นไหมนะคะแล้วลงทุนอย่างที่สองก็คือลงลงทุนแรงแรงของเรานี่แหละถ้าว่าไม่อยากลงทุนด้วยเงินอ่ะที่สองก็คือลงทุนแรงลงทุนแรงเราไปทำอะไรคะ ไม่ลงทุนเงินเลยก็คือไป ไปสมัครไปสมัครรับจ้าง รับจ้างก่อสร้างนะคะ หรือว่ารับจ้างขายของให้เขาหรือว่ารับจ้างอะไรก็แล้วแต่นะคะคือลงทุนด้วยแรงของเรานะคะด้วยพละกำลังของเราซึ่งการลงทุนด้วยแรงเฉยๆเนี่ยค่ะมันจะเป็นงานที่หนักเพิ่มเข้ามาอีกนะคะเพิ่มเข้ามาอีกจากข้อหนึ่งที่ว่าลงทุนด้วยเงินนะคะข้อสองนี่ก็คือลงทุนด้วยแรงมันจะหนักกว่าอ่ามันจะหนักกว่ากันนะคะฟังดีๆนะคะ นะคะ เพราะว่าเราใช้แรงงานของเรานะคะเราเลือกที่จะใช้แรงของเราอ่ะถามว่าใช้แรงของเราเนี่ยวันนี้เราจะอยู่กับสิ่งที่ใช้แรงมากๆได้นานเท่าไหร่เราจะอยู่กี่ปีกี่เดือนกับมันที่ต้องทำงานหนักๆนะคะวันนี้บางท่านอาจจะไม่ได้อยู่กับบ้านตัวเองเลยด้วยซ้ำนะคะต้อง ห่างบ้านห่างคนที่เรารักนะคะไปอยู่ ไกลๆอ่าต่างประเทศก็มีประเทศเกาหลีญี่ปุ่นอะไรก็แล้วแต่นะคะวันนี้ เราก็ลงทุนด้วยแรงนะคะสิ่งที่อย่างที่สามก็คือลงทุน ลงทุนด้วยเวลานะคะ ลงทุนด้วยเวลาอะไรล่ะ ลงทุนด้วยเวลา คือคล้ายๆกับว่าทำเวลาน่ะแต่ว่าผมเชื่อว่าทุกอย่างมันก็ต้องพึ่งเงินนะคะ ใช่ไหม ทุกอย่างมันก็ต้องพึ่งเงินน่ะจะลงทุนด้วยแรงหรือว่าลงทุนด้วยเวลาน่ะถ้าคุณอยากให้กระชับวันนี้อ่าฉันไม่อยากออกไปเองน่ะฉันรับแบบขนของอะไรอย่างเงี้ยฉันไม่อยากออกไปเองฉันก็จ้างคนอื่นเพื่อที่จะย่นระยะเวลาให้ฉันได้มาทำอะไรที่มันสร้างเงินได้อีกคือต่อยอดเงินได้อีกใช่ไหมคะเนี่ยมันก็ต้องใช้เงินอยู่ดีในวันนี้ คือปัจจัยหลักๆนะคะผมเชื่อว่าทุกอย่างต้องต้องมีเงินนะคะต้องใช้เงินใช่ไหมคะอันนี้คือพูดถึงเรื่องที่จะลงทุนในการทำอะไรก็แล้วแต่นะคะต้องใช้เงินนะคะจะเงินมากเงินน้อยลงทุนมากลงทุนน้อยวันนี้ มันก็คือการลงทุนใช่ไหมคะ นะคะแล้วอ่าบางท่านนะคะบอกว่าอ่าไม่ใช่บางท่านนะคะก็คือหลายๆท่านวันนี้ อาจจะบอกว่า กลัว นะคะ กลัวอะไรล่ะ คือผมอยากจะบอกว่า ความกลัวนะคะเราน่ะ ความกลัวมันมีอยู่ทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนที่สำเร็จหรือไม่สำเร็จนะคะในวันนี้ทุกคนมีความกลัวอยู่แล้วแม้กระทั่งคนที่ไม่สำเร็จเอ่ยคนที่สำเร็จเอง ก็ยังมีความกลัวนะคะ อ้าวผมจะบอกบอกยังไงอ่ะ คือแบบ กลัวน่ะคือตัวเรานะคะตัวเราจะกลัวความกลัว แต่ว่าความกลัวนะคะมันจะกลัวความมันจะกลัวคนที่ลงมือทำ ฟังผมทันไหมคะ ตัวเราอะค่ะจะกลัวความกลัว แต่ว่าความกลัวมันจะกลัวคนที่ลงมือทำ นะคะ คือตัวนี้มัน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 แบบเป็น เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เป็นข้อเท็จจริงเลยนะคะ ที่บอกว่าความกลัวตัวเราน่ะจะกลัวความกลัวแต่ว่าความกลัวนะคะมันจะกลัวคนลงมือทำคนไหนที่ลงมือทำอันเนี้ยเราจะไม่กลัวทุกอย่างเลย นะคะ คือคนที่สำเร็จเขาคนที่สำเร็จในงานอะไรก็แล้วแต่นะคะวันนี้ ความกลัวนะคะมันจะเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้เราเติบโตนะคะ มันจะทำให้เราเติบโตนะคะวันนี้ถ้าใครมัวแต่กลัวกลัวกลัวนั่งกลัวอยู่ตรงนั้นน่ะเราจะไม่กล้าลงมือทำอะไรสักอย่างแต่ว่าถ้าเรา เรามี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมี passion มีแบบแรงบันดาลใจที่จะดึงออกจากความกลัวตรงนั้นออกมาแล้วดึงตัวเองให้มาลงมือทำสิ่งที่เราไม่เคยทำนะคะ คือเปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนตัวเองออกมาอ่าไม่เคยไม่เคยทำงานออนไลน์วันนี้ไม่เคยไม่เคยแบบ ที่จะมาพูดหน้ากล้องไม่เคยออกมาไลฟ์สดไม่เคยทำงานออนไลน์วันนี้นะคะขอให้เราเปลี่ยนตัวเองนะคะเปลี่ยนตัวเองออกมาที่จะกล้าทำนะคะวันนี้ มีใครไม่รู้ไหมคะว่าในยุคแบบนี้สถานการณ์แบบนี้เราต้องลุกขึ้นมาไลฟ์ลุกขึ้นมาทำออนไลน์ให้มากที่สุด นะคะ หลายๆท่านอาจจะรู้แล้วนะคะแล้วก็ลงมือทำหลายๆท่านอาจจะรู้แล้วแต่ว่ายังไม่ลงมือทำ วันนี้เราอาจจะกลัว กลัวว่าตัวเองอาจจะพูดไม่ดีใช่ไหมคะพูดไม่ดีหรือว่าไม่เก่งนั่นนี่โน่นคือเกิดจากความคิดของเราที่ออกมาจากข้างในใช่ไหมคะ เนี่ยวันนี้เรามัวแต่แคร์ความรู้สึกของคนอื่นวันนี้ เรามัวแต่แคร์ความรู้สึกของคนอื่นแต่ว่าให้ลองกลับมาแคร์ความรู้สึกของเราดูบ้างนะคะสวัสดีค่ะพี่โดดนะคะ ให้เรากลับมาแคร์ความรู้สึกของตัวเองบ้างว่าในวันนี้ถามย้อนถามกับตัวเองว่าวันนี้เราอยากสำเร็จจริงๆไหมเราอยากปลดหนี้จริงๆไหม เราอยากทำเพื่อคนที่เรารักจริงๆไหมนะคะวันนี้ ให้เราฝ่าอุปสรรคตรงนั้นฝ่าอุปสรรคใจของตัวเองนั่นแหละค่ะที่มันที่มันแบบว่ามันแบบคิดกลัวต่างๆนานานะคะในความ อายความอะไรก็แล้วแต่นะคะที่ไม่กล้าออกมานั่งไลฟ์หรือว่าที่จะมาทำอะไรที่แปลกใหม่ในวันนี้นะคะขอให้เราดึงตัวเองออกมาลุกขึ้นมาสู้นะคะวันนี้ ถ้าบอกว่าอ่ามีใครหลายท่านว่าผมเอาอินดีมโปรเจกต์ปนี่ไปแนะนำนะ นะคะหลายๆท่านอาจจะเห็นโอกาสนะคะคือเขาเห็นโอกาสที่จะมาทำขอให้เปิดโอกาสให้ตัวเองที่จะมาสร้างรายได้ในตรงนี้คุณจะรู้ในสิ่งที่คุณไม่เคยทำมาก่อนสิ่งที่คุณคิดว่าคุณไม่ถนัดในวันนี้มันสามารถสร้างรายได้ หลักหมื่นหลักแสนอะไรพ่อ อันนี้เหรอ มันสามารถสร้างรายได้หลักหมื่นหลักแสนให้เราได้นะคะไม่ถึงปีวันนี้มันสามารถปลดหนี้ได้แปดแสนกว่าบาทนะคะเกือบหลักล้าน นะคะแล้วพี่ๆสมาชิกอินดีมทุกคนสามารถเข้ามาสร้างรายได้ง่ายๆเนี่ยจากการที่กักตัวอยู่ที่บ้านหรือว่าไม่มีอะไรทำหลายๆท่านอาจจะลงมาจากเมืองกรุงวันนี้มาอยู่บ้านว่านอนไม่มีเวลาแบบยังไงล่ะไม่ใช่มีเวลานอนอยู่บ้านไม่มีอะไรทำน่ะเนี่ยพี่ที่คุยกันเมื่อกี้ก็แบบขับรถตู้อยู่กรุงเทพนะคะแล้วก็ออกมามาอยู่บ้านก็นอนไปวันๆไม่ได้มีอะไรทำวันนี้ขอให้เราเปิดช่องทางให้ตัวเองได้เข้ามาสร้างรายได้ในตรงนี้เราฝ่าฟันความกลัวมาถ้าวันนี้เรามัวแต่กลัวนะคะผมคงไม่มายืนในจุดจุดนี้และทุกท่านที่ประสบผลสำเร็จคงไม่มายืนในจุดจุดนี้ แค่เราก้าวข้ามผ่านความกลัวตรงนั้นออกมานะคะเราก็สามารถสำเร็จได้นะคะเราจะมองเห็นความสามารถของตัวเองที่ไม่เคยมีมาก่อนนะคะมันอยู่ที่เรานี่แหละค่ะมันอยู่ในตัวเรา นะคะเรามัวแต่อย่าคิดลบสิ่งที่สิ่งที่คนรอบข้างคอยแต่ป้อนให้เรามีแต่ความคิดลบเข้ามาในสมองเราวันนี้เราจะเก็บแต่ความคิดลบมาคิดนั่นนี่โน่นฉันทำไม่ได้หรอกนั่นอย่างนี้อ่าวันนี้ให้เชื่อว่าสิ่งที่ตัวเองทำนะคะคือสิ่งที่สุดยอดมากๆเราทำได้ เราเปลี่ยนจากคำว่าอ่า เราเปลี่ยนจากคำว่าอยากนะคะวันนี้เราเปลี่ยนจากคำว่าอยากแล้วฉันฉันอยากได้ ฉันฉันอยากอ่าสมมติว่ายังไงอ่ะ ฉันฉันอยากได้เงินแสนอ่ะวันนี้ให้เปลี่ยนจากตัวเองคำว่าอยากได้เงินแสนให้เป็นคำว่าฉันได้เงินแสนอ่าฉันอยากสำเร็จวันนี้ให้เปลี่ยนว่าฉันสำเร็จแล้วนะคะ มันจะเป็นพลังแรงดึงดูดให้เราได้ ดีแบบสุดๆเลยนะคะเนี่ยคือกฎพลังแรงแรงดึงดูดก็มาแล้วนะคะวันนี้ให้ให้ลุกขึ้นมาทำ ใครไม่ทำวันนี้เรามัวแต่นอนนั่นคือแบบยังไงล่ะถ้าเราไม่คิดที่จะมาทำอะไรวันนี้เงินมันก็ไม่ลอยมาหาเราใช่ไหมคะเงินแบบอยู่ในอากาศเต็มเลยวันนี้ขอแค่ให้เรามองเห็นโอกาสที่จะทำในตรงนี้นะคะนะคะ ก็แนะนำนะคะอินดีมโปรเจกต์ปลดหนี้นะคะใครที่ยังไม่เปิดใจ ก็ขอให้เปิดใจนะคะ ประเทศไทยในวันนี้ทั่วโลกเนี่ยตั้งแต่ผมเกิดมานะคะผมไม่เคยได้ยินคำว่าเศรษฐกิจดีสักทีนะคะ มีไหมคะ มีไหมคะตั้งแต่เกิดมานะคะไม่เคยได้ยินคำว่าเศรษฐกิจดีเลยนะคะมีแต่ว่าเศรษฐกิจไม่ดีวันนี้ถ้าใครบอกว่าเศรษฐกิจดีไม่ดีกับคุณนะคะ คุณบอกเขาไปเลยว่าตั้งแต่เกิดมาฉันยังไม่ได้ยินคำว่าเศรษฐกิจดีสักที นะคะ แล้วในวันนี้มันเป็นโอกาสเราแล้วนะคะที่จะมาสร้างรายได้ ให้กับครอบครัวตรงนี้นะคะ เนี่ยขอบคุณอินดีมโปรเจกต์ปลดหนี้นะคะที่ทำให้เรามีวันนี้ อ่านะคะวันที่ทำให้ปลดหนี้ได้ แม้ใครที่มองเราอ่าไม่ดีหรือว่ามองเราแบบยังไงล่ะมันไปขายของอะไรอย่างเงี้ยคือเราเราเชื่ออยู่แล้วเรารู้อยู่แล้วว่าสิ่งที่เราทำเรามันไม่ได้ส่งผลเสียให้กับสังคมเลยวันนี้เรายิ่งช่วยให้เขาได้มีโอกาสปลดหนี้นะคะทำให้เขาได้รู้จักกับอินดีมโปรเจกต์ปลดหนี้นะคะและการที่เขาจะมาปลดหนี้ได้วันนี้ เขาต้องเปิดโอกาสให้ตัวเองก่อนนะคะ เปิดโอกาสคือเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เข้ามาทำก่อนนะคะวันนี้ จะเห็นโอกาสในตรงนี้ที่จะสามารถปลดหนี้ได้เลยนะคะภายในหนึ่งปีนะคุณสามารถปลดหนี้หลักล้านได้เลย นะคะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะพี่แตงนะคะก็จะจบไลฟ์แล้วนะคะขอดื่มน้ำดื่มน้ำมหัศจรรย์ดื่มน้ำแห่งความเฮงความรวยนะคะ <laughs> อันนี้คืออ่ามีไวโอนะคะที่ผมดื่มนะคะประจำนะคะ ช่วยในเรื่องของท้องอืดท้องเฟ้อที่ผมทำอยู่นะคะวันนี้เราก็ได้ผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพอย่างดีอย่าง จี อาร์ เอ็กซ์ ก็มีนะคะที่ป้องกันโรคโควิดได้ด้วยนะคะวันนี้มีแต่แบบสวยใสขึ้นมาแบบบลิงบลิงเลยนะคะ <laughs> สวยหล่อทุกท่านนะคะโอเคนะคะขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะใครที่มาชมย้อนหลังก็เข้าไปชมย้อนหลังได้เลยนะคะนะคะผมก็กดไลค์กดแชร์ไว้นะคะเราค่อยไปดูย้อนหลังนะคะใครที่แชร์ไปวันนี้เราไปสมัครกับคนที่แชร์ไปได้เลยนะคะอินดีมโปรเจกต์นี่คือสุดยอดมากๆเลยอันนี้อ่าใครอาจจะเห็นบุ๋มบ่อยนะคะช่วงนี้คือมาอยากส่งต่อโอกาสดีๆให้ทุกท่านได้รู้จักนะคะโอเคค่ะคิดดีทำดีรักทุกคนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดี สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายมาเจอกันใหม่นะคะ